อ่ะสวัสดีทุกท่านครับและอยู่กับ Unturned นะครับผมกับพวกเราชาวแก๊งไว้ครับ
บีค่ะ
มีครับ
โอ้
โอเคใน Unturned วันนี้นะครับผมว่าน่าจะมีภารกิจเยอะมากผมก็เลยว่าจะรับภารกิจทุกคนแล้วก็ไปทีเดียวเลยจบแล้วกลับมาส่งทีเดียวเลย
โอ้ yeah
ฉันน่ะมีอะไรให้ช่วยนะฉันขาดอุปกรณ์บางอย่างในการสร้างบ้านนะไปเอาให้หน่อยได้ไหมที่ร้านเครื่องคอมพิวเตอร์ในเบอร์รีวูดน่ะมันจะมีกล่อง scrap metal ด้วยมั้งถ้ามีก็เอามาด้วยนะโอ้ได้เลยครับรับมาเลยทุกคนคุณป้าก็มีอะไรช่วยเว้ยคุณป้าเชอรี่คุณยายบอกว่าอะไรหินที่เป็นรูปหัวใจเหรอเป็นเหมือนหินที่อยู่ทางเข้าเหมืองอะทาง west ของเบอร์รีวูดอะ Yo what's up bro
เออเว้ย
มีอะไรช่วยปะถ้าอยากให้ช่วยนะคือกีตาร์ของฉันนะมันอยากได้แบตเตอรี่อันใหม่นะช่วยหาอันใหม่ให้หน่อยได้ไหมได้ครับ ไปเดินทางกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
เราต้องเข้าร้าน hardware store ไหนอะอันนี้ไงกล่องตะปูโอเค โอเคไม่ใช่กล่อง
โอ้
ต่อไปคุณป้าเชอรี่มันจะมีหินเป็นรูปหัวใจมั้ง นี่ไงนี่ไง รักตรงไหนวะอันแค่เนี้ย โอ้
โอเคเก็บเลย
มาเร็วมาเร็วเจอกันที่ factory นะ ขอบคุณนะสำหรับอุปกรณ์ผมเจอแล้วครับคุณป้าหินที่ป้าบอกน่ะ เฮ้ย ตอนเนี้ยจะบอกว่าอเล็กซานเดอร์เขาขายของให้เราได้ด้วยเราสามารถเอาที่ซ่อมรถ hammer เชือก stack of electric แล้วก็ stack of ไอที่เป็นสายอะเอามาขายกับเขาได้ แอมเบอร์เขาบอกว่าถ้าเราเอาถ่านหรือ iron มาให้เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะเผามันได้เหรอเฮ้ยเริ่มมีภารกิจแล้ว เดี๋ยวมิกกับเต้ไปส่งภารกิจไปเอาถ่านที่บีเลย โอ้โห
โอเค
ล่อนจ้อนกันเลย
ขาดออกซิเจนตาย
มันสูงเกินเลยดิ
เฮ้ยเสียงปืน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมีไม่ใช่สิปิดเต้เต้ไปลูกเต้
โอ้ยหมี
เออ
เฮ้ย
เร็ว
พี่มิกทำไมผมจะตายอ่ะ
ส้มกับใครบ้า
เออเหมือนกันอะไรวะ อ้าว
พี่มิก พี่มิกตายปะ
what ตาย
ต่อไปไปที่ห้องใต้ดินแล้วก็เอา diamond มาให้หน่อยได้ไหมอยู่ข้างล่างนี้ฉันลืมหยิบมาใต้ดินอ่ะอยู่ตรงโรงงานหนึ่งได้เลยครับจัดให้
มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเจอปะ
ไม่เห็นจะมีชั้นใต้ดินเลย พี่ผมเจอห้องใต้ดินแล้ว
เซลลมิ
โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคเจอแล้วนี่ไง
อืม
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
what
ตกใจหมดเลย
โอ้ยทำไมเป็นอย่างงี้อ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
หล่อนน่ะ
เต้มันเดินลงได้ปะ
อย่า
ไม่รู้
มันเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นลูกตามองเรารีบวิ่งไปเหอะไป
เต้ลองดูดิ
เข้าไป
ทำไมมันดูเหมือนความฝันเลยอะไรมันดูแบบ
เออ
ไกลไปหมดเลย
เอ้าอยู่ดีก็เข้าสู่ความฝันเหรอ
เราโดนหลอกหรือเปล่านี่คือเราเป็นซอมบี้แล้วหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยทำไมพระจันทร์เป็นงั้นน่ะ
พี่ว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยเฮ้ยทางขึ้น
ขึ้นไปขึ้นไป
คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เพชรแล้วล่ะอันเนี้ย
อะไรเนี่ย
ประภาคาร
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปะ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 ค่ะ
เฮ้ยใครอะ
กด E เหรอ
ฉันชื่อแอนตี้กลิมไม่ว่าคุณจะพูดอะไรฉันก็จะไม่ได้ยินฉันเป็นคนสร้างสิ่งที่พวกคุณเห็นขอโทษนะถ้ามันทำให้คุณกลัวเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมฉันนานแล้วเรื่องก็คือฉันต้องการให้คุณช่วยตอนนี้พวกคุณอยู่ในจินตนาการฉันถูกขังอยู่ที่นี่นานมากๆแล้วและฉันหวังว่าคุณอาจจะช่วยปลดปล่อยฉันได้ตอนนี้วิญญาณฉันอยู่ที่นี่แต่คุณสามารถปลดปล่อยวิญญาณที่เสื่อมทรามอื่นๆที่จะ เรื่องทั้งหมดมันอธิบายยากนะคุณต้องเห็นมันเองเพียงใช้กุญแจนี้และค้นหา portal มันจะเป็นอย่างนี้ ฮะ คุณจะทำเหรอขอบคุณนะรู้ไหมฉันพยายามหนีออกจากที่นี่ฉันวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างหลังจากนั้นไม่นานฉันก็รู้ว่าฉันไม่ได้เคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำยิ่งคุณวิ่งมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งสูญเสียการควบคุมมากเท่านั้นตอนนี้ฉันหลงทางเกินกว่าจะกลับมาคนเดียวแล้วคำแนะนำเดียวที่ฉันสามารถให้คุณได้ก็คือรักษาสุขภาพจิตของคุณเอาไว้นะเข้มแข็งไว้นะเพื่อนจงเข้มแข็งไว้
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะคืออย่างนี้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้บอกว่าเหมือนตรงเนี้ยเขาวางกับดักเมจิกตรงเนี้ยเอาไว้ แล้วปรากฏว่าเราอ่ะเข้าไปเมื่อกี้แล้วเขาขอให้เราช่วยหน่อย แล้วเขาให้กุญแจสีทองมาได้รับกันไหม
ไม่
ได้
อยู่ในตัวปะ
มันน่าจะอยู่ใน
ไม่อยู่ไม่อยู่
quest อะคิดว่านะแล้วเราอ่ะน่าจะต้องไปที่ประภาคารตรงนั้นจำได้ป่ะที่เราเจอกันตอนแรกอ่ะหอประภาคารตรงริมทะเลอ่ะ
อ๋อกุญแจนั้นแน่เลย
ที่มันล็อกอยู่อ่ะนั่นแหละขอบคุณเด้อคุณเห็นอะไรข้างล่างบ้างไหมอ่ะคุณเจอเธอหรือเปล่าฉันคิดว่าเป็นแค่ฉันคนเดียวนะที่เจอเธออ่ะทุกคนคิดว่าฉันบ้าเธอให้กุญแจฉันมาด้วยเหตุผลบางอย่างอะนะฉันคิดว่ามันอยู่ที่ lighthouse แต่ว่ามันไม่ได้ผล บางทีพวกนายควรไปนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยอ่ะฉันอยากให้ช่วยหน่อยเป็นครั้งสุดท้ายละคุณช่วยเอานี่ไปส่งที่ post office ในเบอร์ลีวูดได้ไหมสถานีตำรวจอ่ะฉันมีโปรเจกต์เล็กๆอยู่ฉันได้ยินว่ามันอยู่แถวนั้นฉันต้องการมันอ่ะได้ครับเดี๋ยวเอาให้ เฮ้ยมาคุยกันดิมากระซิบกันก่อน
มาได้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 
แปลกๆว่า
เชื่อใจไม่ได้เลยอ่ะดูที่
เดี๋ยวนี้พกช้อนกันเนาะ
ไม่มันคือเม็ดกอล์ฟพี่
ตรงไหนเนี่ย
อะไร
เขา
เม็ดกอล์ฟ
อะไร
ระหว่าง
นี่เรา
วะเนี่ย
ที่เธอ
ทำอันนี้เว็บ
ระหว่างที่เธอคุยกับ
โอเค
ป้าเมื่อกี้สองคนเนี้ยยุกยิกอะไรกันก็ไม่รู้
อ่ะอินก่อนอินก่อน
ไม่รู้เอมเบอร์มันคือใครเว้ยแต่ว่ามันพูดถึงผู้หญิงเหมือนกับเอมเบอร์ก็เคยเจอผู้หญิงคนเมื่อกี้เหมือนกัน
โอ้
ฮัลโหล
แล้วเอมเบอร์ก็บอกว่าไอ้กุญแจ lighthouse เนี่ยลองไปเปิดแล้วแต่มันไม่ได้ผลเว้ย เอาไงดีอะ
แล้วก็ไปดิ
ไปที่ lighthouse เหรอ
ใช่ไปเลยให้รู้แล้วรู้รอด
ไปปะคาคากันดีกว่า
อ๋อ
เราไม่ต้องคิด
ปะปะปะคาปะ
คาน
เยอะ
ปะคาเร็ว
ไป let's go let's go let's
ปะปะ
เออไป
go let's
เดินปะปะย่องปะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
go
ปะวิ่งปะปะคาน
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยผิดทาง
แต่หิวแล้วอะหิวน้ำอะ
นี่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 
แล้วผมก็หิวเหมือนกันอ่ะไม่มีน้ำเลย
นี่อ่ะ
โอ้ย
น้ำมันเนื้อ
ขอน้ำให้เนื้อ ปวดหัวเลยว่ะ เอาละเราถึงกันแล้วครับ lighthouse
ไหนอะ
ข้างหน้านี่แหละ
ไป
Let's go
อันนี้ quest หลักหรือ
ประตูนี้
quest รองนะ
Let's go
ไม่รู้หลักหรือรองแต่น่าจะหลักแล้วล่ะงานเนี้ย
น่าจะหลักนะเนี่ย
โอ้ใหญ่มาก
โอ้
ขนาดนี้น่าจะหลักนะคะ
ลองสิ ชุบ เอ้า
ให้ต่อสู้กับตัวเมื่อกี้อะ
ถ้า
แล้วทำ
ต้องใช้
ทุบเหรอ
ยังไงอ่ะ
กุญแจเหรอ
ก็เราก็หยิบมาแล้วไม่ใช่หรอ
น่าน่ะดิหรือมันไม่ได้หมายถึงแบบนี้เหรอ
lighthouse มีตรงนี้แหละหรือว่าแต่คือไอ้นั่นที่บอกอ่ะคนที่เราทำภารกิจด้วยเขาบอกว่าเขาลองมาแล้วมันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันเว้ย
ไม่มันอาจจะยังมีอะไรที่แบบเราต้องทำมากกว่านี้อ่ะไม่ใช่แบบแค่นี้อ่ะ
เราต้อง ใช่ไหมเราต้องกลับไปคุยกับแอมเบอร์ก่อนป่ะ บางทีแอมเบอร์มันอาจจะมีอะไรก็ได้นะเพราะว่าแอมเบอร์ให้เรามาส่งจดหมายทำอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะส่งจดหมายให้ใครใครจะรับจดหมายฉบับนั้นวะนะแปลกๆแฮะ
เป็ดเป็ด
เออมันขึ้นได้ด้วยพี่ โอ้โอ้
งานนี้ได้มีตายสี่แน่นอน
โอ้
Fast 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 and Furious
ฟูฟูฟู
อ้าว
เรียบร้อย
ชิปแล้วโอ้โหตั้ง
เรียบร้อย Fast and Furious
โอ้โห
เดย์เลย
พี่
แว
เรียบร้อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
แว
บัม
พี่
บัมบัม
ร้อย
แว
ชิปแล้ว
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
แว
อ๋อได้ได้ได้เอาไปทางละ
ไม่ได้แล้ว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 โอเค
โอ้โห เธอใช้พลังอะไรอ่ะ
ผมเอาจดหมายไปส่งให้แล้วนะครับคุณแอมเบอร์
จริง
ขอบคุณนะนั่นคือทั้งหมดที่อยากจะให้ช่วยล่ะขอบคุณมากๆเลย มีใครแบบอยากให้เราช่วยอีกไหมดูดิคนนี้มีช่วยอีกแล้วทุกคน ได้ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมที่โรงงานหนึ่งมันมีห้องครัวอยู่นะมีเครื่อง generator ดูเหมือนมันจะ ใช้งานได้นะเต็นท์ของโรงงาน3เนี่ยมีห้อง radio station อยู่ถ้าเราซ่อม generator นั่นได้เราน่าจะทำให้ radio station ติดได้นะโอเคเราต้องหา toolbox หา generator ไมโครโฟนเคเบิลแล้วก็เรดิโอเอามาให้เขาเขาจะซ่อมได้เพื่อเราวิทยุหาคนรอดชีวิตได้อะไรแบบนี้
ก็ toolbox มาจากไหนนะตรงนี้เหรอ
นี่ toolbox ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ต่อไปก็ไปที่
ตึกหนึ่ง
ห้องใช่ห้องครัว นี่ไง
กี่ช้อน
เรียบร้อยต่อไป
ไมโครโฟน
ไปเอาไมโครโฟนที่ตึก3
น่าจะอยู่ในห้องนี้แน่เลยผมได้ยินเสียงอะไรช็อตๆเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
JK boy
ใช่ห้องนี้ปะ
ตั้งแต่ตึกสาม
เฮ้ยนี่ไง
ดูสิอ๋อโอเค
ซ่อมสายไฟละ
ซ่อมเลยซ่อมปั๊บ แล้วเรดิโอวิทยุจะได้อะไรวะมันจะช่วยอะไรเราได้วะเนี่ยเฮ้ยโอ้
อาจจะ
ทำงาน
โห
ไปเจอ
ฟรีนะ
เต็มเลยนี่ไงเต็มเลย
ที่อื่น
อะไรเต็มเลย
เป็น quest โอ้โหมีภารกิจฆ่าซอมบี้100 ตัว 1,000 ตัวฆ่าบอส5 ตัวฆ่าบอส10
ฮะ
ตัว
มันเป็น quest ย่อยแล้วอันเนี้ย
แล้วมันได้อะไรอ่ะโหได้พีเยอะมาก
นี่ไงได้เงินไง
500 EXP อ่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไหมเอาไว้ก่อนไว้ก่อนให้มาทำ
แต่ระหว่างนี้เราก็ตีซอมบี้อยู่นะน่าจะรับ quest ซอมบี้ก็ดีนะ
ฟิล
รับทิ้งไว้เหรอ
เออรับ quest ไว้ดีกว่าใช่เอาแรกไว้ดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ฟิลเหมือนเราเป็นบริษัทกำจัดซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลย
<laughs> เฮ้ยทุกคนคนนี้มีอะไรให้ช่วยแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้โห
คนนี้ดูขึมสุดเลยเขาเพิ่งจะให้เราช่วยเนี่ย
ไหนก็มีอะไรให้เราช่วย
โหให้หาวัตถุดิบในการสร้างรถ
โอ้โห
โอ้โหที่บ้านเลย
หามาช่วยหน่อยได้ไหมเฮ้ยเรามีครบหมดเลยนะ
ขาดแค่เหล็กใหญ่
เด็กใหญ่ที่บ้านพึบเฮ้ยเขาถ้าเราหาให้เขาได้เขาจะเปิด shop ขายรถด้วยเว้ยเฮ้ย
งั้นเรามาช่วยคนนี้ก่อนดีกว่ารถสำคัญปะ
อ่ะรับมาก่อนรับมาก่อนอ่ะรับมาก่อนรับมาก่อน
รถสำคัญเหรอปืนไม่สำคัญกว่าเหรอ
ปืนก็สำคัญรับมันให้หมดเลยไหม
ปืน เฮ้ยไปเอาปืนไหมไปเอาปืนตรงนู้นตรงนู้นถ้าปืนอ่ะ
ไป
อ่ะไปรับไปรับไปรับสวัสดีครับคาร์เตอร์ผมจะมารับ
ไปไปไป
quest ช่วยครับผมมีอะไรช่วยไหมฮะใช่ฉันมีอะไรช่วยนะ
โอ้ฆ่ากวางเอง
Could you change back a deer for me
โอ้
แล้วเราจะไปเอาไอ้กวางมาจากไหนอะเป็นที่นอนกวางอะเนี่ย
ใช่เหรอ
เขาบอกต้องใช้ Bowie knife อะในการทำเราต้องมีมีดโอ้โห ไม่มีด้วยเรากำลังจะไปหาอุปกรณ์พวกนี้ให้เขาไง
โอเคดีเลยผมก็ไปรอ
มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนะมีที่นอนกวางเราต้องไปฆ่ากวาง แล้วก็มีหาอุปกรณ์รถ อ่าฮะที่เหลือก็เป็นปกติละ เต้มีท่อยัง
มีอันเดียวท่อ
นี่มาเอาอย่างนี้มาเอากล่องข้างบนกล่องหน้าบ้านข้างบน แล้วก็ล้อกล่องล่างสุด
เหลือ engine ละ
Engine Mix พี่จำไม่ได้ Engine มันอยู่ที่ไหนบ้างพี่จำได้ว่าในรถตู้อะนะนี่ Engine มีกล่องซ้ายกลาง ซ้ายกลาง
ซ้ายกลางโอ้ อ๋อเจอแล้วโอเค
มีใครขาดอะไรอีกปะ
ขาด engine
ผมรอรถ
เรารถไปดูหน้าบ้านอ่ะมิก
ตอนนี้เหลือแค่ gas can อะไรนะ
ถังน้ำมันในรถมีBowie
gas can
knife เราไม่มีเฉยเลย จำได้ว่าแบบมันเป็นมีดล่าสัตว์อะจำได้ว่าเรา
คืออะไร เขามีอันนี้ปะ
ไม่ <laughs> อันนี้มันอีโต้ <laughs> โอ้โห <laughs> มันเอาอีโต้มาให้เฉยเลย อยากเจอกวางอ่ะเฮ้ยอะไรทางซ้ายอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จักรยานเหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยชนมันดิชนมันดิเต้เต้เต้
เลี้ยงผาเลี้ยงผาไม่ใช่กวาง
เต้ เฮ้ยชนมันดิอยากกินอ่ะ
แน่นะไม่ใช่กวางอ่ะ
เฮ้ย อยากได้เลือดอ่ะ
กวางจะเป็นขาวสีน้ำตาล เออทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวตกเขา
ไม่เป็นไรชินแล้วเต้ตกจนชินแล้วพี่
พี่กลัวระเบิดอะเนี่ย
ขับตกไปเลย
แม่มันทางซ้ายมาแกะไปทางซ้ายมาแกะต้องฝั่งมาแกะ
ไม่มีอ่ะไปมาเพิ่ง
เฮ้ยข้างล่างนี่อาจจะ
เฮ
เจอ
มีอะไรก็อ๋อ
้ย
เป็นแคมป์นี่นะตรงนี้อาจจะเจอกวางก็ได้นะ
โอ้ ย
ไม่มีไม่มีเพิ่งมา
โอ้ยโอ้ย
ลงเลยลงเลย
โอ้โหโอ้
เราต้องรอมันโอ้ยไม่กลัวเลยพังเลยเลย
ย ดึม
พี่ไว้
ฮะ
นี่แหละผมอยู่กับเต้เนี่ยขับอย่างเงี้ยประมาณ
ใช่
7-8 ตลบพี่
เฮ้ยมี
เฮ้ยหมี
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เจ๊
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยมี
เอ้ย
เฮ้ยดูมันสะกิดข้างบนแล้ว เฮ้ย
บางทีเราไม่ต้องหากวางก็ได้มันอาจจะมา
เออเอาเป็นภารกิจแบบ
ภารกิจเอารถออกจากกล้อง
เราต้องแกล้งบอกว่าเออไม่อยากหากวางเลยอ่ะ
คือแบบพูดไม่ออกเลย โอ้โห
เออ
กำลังพูดแบบเข้าหน้าเข้าเข็มอยู่เลย
เออ
เออผมจัดการเองชิวๆอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทับหน้าแล้วตอนนี้
มา เฮ้ยเอา quest มาส่งแล้วนะครับ ขอของดีๆหน่อยนะครับเอามาแล้วของที่อยากได้ขอบคุณเด้อโอเค อ้าวอยากได้อีก ไหนดูซิเขาขายอะไรให้
โอ้ย
ได้ 200อ่ะ
เรา เขาขายบูปิน
บูปิน
ทูเลอรีซีฟอะไรไม่รู้อ่ะ
พาหนะ น่าจะเป็นยานพาหนะอะไรสักอย่างแน่เลย
โอเคภารกิจก็มีแค่นี้เดี๋ยว part หน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วกันว่าจะทำอะไรต่อวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยแล้วไปติดตามพี่เต้เจเคกับซีครับได้นะครับ
ครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
ย่า
บายครับ
บ๊ายบาย